มาแต่งหน้าแต่งตาแบบน้องอาฮยอนลุคนี้เลยค่ะ สวยมาก
ดีมใช้เป็นอายแชโดว์เนื้อครีม browit by น้องฉัตรนะคะ สีนี้ได้มาจากในเซเว่น
เป็นอายแชโดว์เนื้อครีมรูปแบบแท่งสองเฉดสีในแท่งเดียวนะคะ ดีมใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง Marble Pink สีแรกนี้จะเป็นสูตร matte นะคะ จะออกเป็นโทนชมพูนูดๆสีน่ารักมาก ต่อมานี้จะเป็นสูตร shimmer นะคะ ช่วยสร้างประกายและยิบระยับเล่นแสงสวยเลย และที่สำคัญน้องทนน้ำทนเหงื่อมาก น้ำคือเป็นเม็ดๆ เหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวเลยจ้ะ ติดทนเกินเบอร์อะไรขนาดนั้นใช้นิ้วถูคือยังไม่หลุดเลยจ้า ดูดีมก็จะใช้เนื้อครีมด้านสูตร matte นะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยเลยค่ะ เกลี่ย blend ได้ฟุ้งสวยมาก แล้วก็เอามาทาช่วงใต้ตาด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ใช้สูตร shimmer มาทาช่วง dolly eye ใต้ตานะคะ แล้วก็ช่วงกลางตาค่ะ เนี่ยทุกคนแค่ใช้นิ้วเกลี่ยก็คือตาดูเป็นประกายสวยแบบสะดุดมาก คือมันใช้งานง่ายมากอะทุกคนดีมชอบ ต่อมาดีมก็จะใช้ palette ตาโทนน้ำตาลนะคะ มาขัดเบ้าช่วงหางตา แล้วก็ใช้ gel liner สีดำนะคะ มาระบายให้ชิดโคนขนตาที่สุดกรีดอายไลเนอร์ wing หางเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ติดขนตาปลอมค่ะ แล้วก็ตามด้วยปัดมาสคาร่าต่อเลย ใช้สีดำระบายช่วงหัวตาหางตาแล้วก็ liner นะคะ ลงไฮไลท์โทนสีขาวช่วงหัวตาจบ เสร็จแล้วหนึ่งข้างสวยมากเนี่ยดิมชอบ eyeshadow stick ตัวนี้มากเลยนะคะ สีเขาแนบเนียนไปบนเปลือกตาสวยมาก คือเป็นโทนสีออกชมพูที่ดูสวยน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปแต่งอีกข้างต่อนะคะ ต่อมาเราก็จะมาปัดแก้มค่ะ โทนส้มๆนะคะ แล้วก็ทาลิปเลยจ้าดิมก็จะเน้นลิปวาวๆฉ่ำๆ เสร็จแล้วจ้า finish look สวยมาก เป็นไงกันบ้างคะกับลุคเปิดตัวน้องอาฮยอนลุคนี้ จัดว่าเลิศเลยค่ะลุคนี้งานตาแน่นเนียนสุด งานตา complete เพราะ Idol Matte and Glow Shadow Stick แท่งนี้เลย ขอซูมให้ดูเลยค่ะ shimmer ละเอียดสีเนียนสวยมากไปหามาลง